ทุกคนดู ขาหมูอัดแท่งอ่ะ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนวันนี้เราได้ขาหมูเสวยมาครับผมกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเราแบบนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองกินกันไม่เคยกินเหมือนกันครับจริงๆอ่ะเขามีมาเป็นแบบว่าเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นแบบว่าเราหั่นออกมาแล้วดูสิมันก็จะเป็นเส้นลายเส้นนะครับนี่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับหนังหมูหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องลองกินกันนะครับไปเดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับอืมชิ้นแรก จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อืม มันเหมือน อะไรอ่ะเป็นขาหมูรสชาติคือขาหมูแต่ว่ามีความกรึบกรึบของไอตัว เอ็นของเขาอะครับคือน่ากินมากทุกคนอร่อยจริงเดี๋ยวขอชิมแบบว่ายังไม่มีน้ำจิ้มดู อืม อืม หวานหวานเหมือนกินขาหมู แล้วก็อันนี้มันน่าจะเป็นแบบว่า เป็นส่วนของเอ็นหรือเปล่าอืมเอามาอัดเป็นแท่งนะครับ นี่เลยจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม เดี๋ยวเราจะลองกินแบบว่าทั้งแท่งดุนๆอย่างนี้ดู อืมหลายคนบอกว่ากี้ชอบกินอะไรเป็นดุนๆลองดู อืม พอกินเป็นดุนๆอ่ะ มันแบบว่า มันฉ่ำกว่าครับอืม อืมเดี๋ยวทุกคนดู ขาหมูอัดแท่งอ่ะ อร่อยจริง อร่อยมากอ่ะ น้ำจิ้มวันนี้แซ่บมาก มันเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนหนังหมู ตรงที่เป็นหูหมูครับอืม ผสมกับความ ไขมันของมันที่เป็นน้ำขาหมูอะฮะอืมคืออร่อยจริงๆ
หมาได้กลิ่นอาหาร
กินกับพวกแบบว่าผักอะไรเงี้ยอร่อยมาก
หนูอ้วนนะพี่ไหวเหรอ
ลูกสาว อืม เนี่ยครับทุกคนมันจะมีแบบว่าสามารถแยกออกมาเป็นแบบนี้ได้แต่ว่าเขาอะเอามาอัดให้มันเป็นแท่งให้มันสามารถแบบกินได้ง่ายขึ้นนะครับอืม วิ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ยคือแบบว่าใช่ถูกต้องที่สุด อืม สงสัยอยากให้เรากิน <laughs> มีคนมอง <laughs> อยากกินด้วยละ กินแบบเป็นแท่งดีกว่าทุกคน สะใจเดียว อืม ความรู้สึกเหมือนกินหมูโยหมูยอหน่อยๆอะครับเพราะว่า ด้วยความที่เขาเอามาอัดแท่งรวมกันมันก็จะมีความลักษณะเหมือนคล้ายหมูยออืม อืม น้ำไม่ต้อง น้ำหลบไปน้ำจิ้มจะเดินเอง <laughs> ถูกไหม กินด้วยกันนะครับอ้ำ เอาละครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับทุกคนอร่อยมากกับขาหมูเสวยเป็นรสชาติที่เราไม่เคยกินมาเลยในชีวิตนี้นะแต่ว่าพอมากินปุ๊บอ๋อมันเป็นการดัดแปลงคือการเอาขาหมูครับมาอัดให้มันเป็นแท่งแล้วก็ใส่ความแบบว่ากรุบกรอบเข้าไปนะครับก็คือใส่พวกความที่เป็นแบบว่าเอ็นเป็นหนังของมันแบบนี้นะครับเข้าไป มันก็จะได้รสชาติ texture คือเนื้อสัมผัสที่ เป็นแบบกรุบกรุบกรุบแต่ยังมีรสชาติที่เป็นรสชาติของขาหมูอยู่นะครับอร่อยครับทานแบบเย็นๆเนี่ยเอาออกมาทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็หั่นหั่นกินอร่อยมากเลยครับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปกินก็ลองลองเสิร์ชหาดูก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มาติดตามยังต้องการกำลังใจต่อนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกี้ได้นะครับวันนี้ไปแล้วครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย